ประธานเป้เที่ยวเกะหิ้วสาวเมินทีมชาติ โอ้โห คิเลียน เอ็มบัปเป้ครับหรือว่าประธานเป้ที่หลายๆคนรู้จักนะครับ สร้างความแบบ งามหน้าอีกแล้วนะครับ บอกว่าเจ็บนะฮะไม่สามารถลงเล่นได้นะฮะมีสื่อชงสื่อแฉอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแม้ว่าคนจะบอกว่ากลายเป็น fake news ออกมาที่ว่าไปล่วงละเมิดทางเพศหญิงสาวที่ประเทศสวีเดนนะครับล่าสุดนะครับสื่อจากทางฝรั่งเศสออกมาแฉเองนะครับ RMC และก็เลกิฟนะครับออกมาแฉว่าประธานเป้ครับได้ไปเที่ยวนะฮะเคล้านารีในตอนที่ทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยกำลังเตะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไปทัวร์ไนท์คลับที่ประเทศสวีเดนนะครับและก็ใช้เงินไปเนี่ยโอ้โหเปย์ความสุขแบบสุดๆนะครับ 5.4 ล้านบาทเลยทีเดียวครับตลอดทริปที่ประเทศสวีเดนนะครับเขาเนี่ยหนักหน่วงเปิดค่าห้อง VIP ระดับ 6 ดาวที่ชื่อว่าปิงปองรูมมูลค่า 1,500,000 กว่าบาทเกือบ 1,600,000 บาทนะครับแล้วก็อีกประมาณ 359,000 บาทเป็นค่าตัวของสองสาวที่ไป entertain ร้องเกะด้วยกันนะฮะกับผองเพื่อนแบบ VIP ในค่ำคืนนั้นและที่สำคัญนะครับสองสาวเนี่ยออกมาแฉว่าเธอเนี่ยรู้สึกฟินสุดๆนะครับกับสิ่งที่ประธานเป้นั้นมอบกับให้เธอในคืนนั้นมีหน้าแหละครับว่าทำไมจู่ๆสื่อจากทางประเทศสวีเดนเนี่ยถึงได้ออกมาเล่นข่าวขนาดนั้นนะครับว่าไปล่วงละเมิดเขาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่าก่อนที่จะมีการบอกว่าเป็น fake news ก็แน่สิสมยอมสักขนาดนั้นนะครับทำไมถึงบอกว่าประธานเป้เนี่ยเมินทีมชาติจริงๆจะใช้คำว่าทรยศชาติเลยนะครับเพราะว่าทางฝั่งของเธียรี่อองรีครับล่าสุดเนี่ยเมื่อวันสองวันก่อนเนี่ยเขาเพิ่งจะได้ออกมาพูดนะครับเกี่ยวกับประเด็นว่านักเตะของเรอัล มาดริดเนี่ย เป็นนักเตะที่ทรยศชาตินะแม้ที่ตอนเล่นกับสโมสรเนี่ยวิ่งกันปลอเล่นกันได้เป็นอย่างดีเกมเจอกับเบียเรอัลเนี่ยเล่นกันได้นะคือเขาเนี่ยได้พูดถึงคิเลียน เอ็มบัปเป้และก็วินิซิอุส จูเนียร์นะครับซึ่ง2คนเนี่ยถอนตัวจากการเล่นทีมชาติบราซิลและก็ฝรั่งเศสวินิซิอุสก็ไม่ได้ไปเอ็มบัปเป้ก็ไม่ได้ไปครับคือเขาบอกว่าแม่วินิซิอุสเนี่ยเล่นได้ปกตินะตอนที่เล่นกับปีเดียวที่ช่วยทีมชนะ 2-0 เนี่ยวินิซิอุสเนี่ยเล่นไป 79 นาทีเอ็มบัปเป้เนี่ยเล่นไป 71 นาทีแต่พอถึงการเล่นกับทีมชาติเนี่ยก็ขอถอนตัวซะไปอย่างนั้นเพราะว่านักเตะของมาดริดเนี่ยถูกปลูกฝังมาจากพันสโมสรอย่างเปเรสนั่นเองนะครับที่บอกว่าให้เป็นทาสรับใช้กับเรอัลมาดริดนะไม่ต้องไปช่วยสโมสรหรอกเพราะว่าพวกเขาเนี่ยรอเกมเอลกลาซิโก ซึ่งเกมเอลกลาซิโกของเรอัล มาดริดครับจะมีการเตะในสัปดาห์หน้านะครับ 27 ตุลาคมจะเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาทางฝั่งของอองรีเนี่ยก็เลยพูดว่านักเตะตัวหลักๆแบบนี้แหละ พวกเขาเนี่ยไม่ได้อยากรับใช้ชาติเพราะว่าเขาเนี่ยรอเกมเอลกลาซิโกพวกเขาอยากเตะเกมใหญ่พวกเขาอยากเล่นกับสโมสรมากกว่าทีมชาติพวกเขาทรยศและก็เมินทีมชาติเพื่อที่จะเป็นทาสรับใช้ให้กับเฟอร์นันโด เปเรสประธานสโมสรของเรอัล มาดริดเรียกว่าประธานเป้นั้นโดนแฉยับยับเลยครับทั้งสื่อจากทางฝรั่งเศสเนี่ยแฉเองนะ RMC กับเลอกิฟเกี่ยวกับเรื่องของไปร้องเกะหิ้วสาวกันไปแบบนี้เทอรี่อองรีนะครับรุ่นพี่ทีมชาติก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยแกไม่อยากเล่นกับทีมชาติหรอกแกอยากเล่นกับสโมสรมากกว่าเรียกว่าโดนแฉยับยับกันไปเลยทีเดียวครับ
หากคุณชื่นชอบคลั่งฟุตบอลเหมือนกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามได้ 3 ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube และ TikTok คลั่งฟุตบอล เราจะมาพูดคุยเรื่องราวสุดคลั่งในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยในทุกๆวัน ขอบคุณครับ